ไปดูชายหาดบางแสนทะเลที่ชลบุรีกันหน่อยดีไหมฮะคือตอนนี้เนี่ยต้องขอความร่วมมืองดการรวมตัวครับจนทำให้คนในพื้นที่เขาบอกทำไมยังมีนักท่องเที่ยวมาตั้งแคมป์ปิกนิกกันอยู่ ไม่พอใจครับก็เลยเอาโทรโข่งพูดประกาศเป็นเสียงตามสายแบบนี้เลยฮะ ลองสักหน่อยดูนะฮะ
ทำอะไรกันนะพี่ เขาห้ามใช้พื้นที่กันไม่ใช่หรอ ฮัลโหล ทำอะไรกันนะพี่ เขาห้ามใช้พื้นที่กันไม่ใช่หรอ
นี่ ทำอะไรกันครับพี่เขาห้ามใช้พื้นที่ไม่ใช่หรอ
ค่ะ ประกาศเป็นเสียงตามสายไปเรื่อยๆตั้งแต่ตรงริมหาดวอนภาไปจนถึงบริเวณแหลมแท่นเป็นระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรได้ค่ะเพราะอะไรถึงต้องประกาศแบบนี้ก็ภาพอย่างที่เราเห็นหน้าจอพร้อมกันตอนนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ที่เห็นเนี่ยคือบรรยากาศเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆนักท่องเที่ยวเนี่ยแห่ไปเที่ยวบางแสนกันเพียบเลย
รถแน่นเลยนะ
แล้วทีนี้คือตรงพื้นที่คุณผู้ชมที่เราภาพซ้ายขึ้นมาให้ดูเพราะว่าจริงๆแล้วอะตรงหาดเขาจะปิดกั้นเอาไว้ไม่ให้คนเข้าออก
เนี่ยขึ้นตัวโตๆบอกปิดหาดบางแสน
แต่ปรากฏภาพที่เห็น มีนักท่องเที่ยวเข้าไปด้านในค่ะ หลายกลุ่มเลย บางกลุ่มเข้าไปถ่ายรูปบางกลุ่มเข้าไปเรียกว่าเอาของกินไปด้วยนั่งปิกนิกเลย
ครับ
เป็นเรื่องเป็นราวนี่ค่ะมีรถจอดยาวแล้วก็เข้าไปด้านในในพื้นที่ที่จังหวัดเขาสั่งเอาไว้นะคะ
ใช่ครับคือคนที่เขาพูดผ่านทางโทรโข่งเนี่ยชื่อว่าคุณนราพงศ์นะครับอายุ 28 ปีมีอาชีพเป็นนักดนตรีก็ทำงานอยู่ที่หาดบางแสนมาหลายสิบปีแล้วเขาบอกเขาทนเห็นไม่ไหวอ่ะคือตอนนี้ตัวเขาก็ต้องหยุดงาน สถานบันเทิงปิดจะเล่นดนตรีให้ใครฟังก็ไม่มีนะฮะ
กระทบใช่ไหมคะ ค่ะ
รายได้ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันอย่ามารวมตัวกันมันเพิ่มความเสี่ยงลองฟังดูฮะ
ผมอยู่บางแสนไงแล้วแบบว่าแบบ
ค่ะ
ผมก็หยุดงานมานานแล้วว่าแบบเฮ้ยคนรออีกนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเฮ้ยทำรายการอ๋อใช้พื้นที่ไม่ใช่หรอ
อืม
ผมก็
เขาติดป้ายไว้อยู่ว่าห้ามใช้พื้นที่นะ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยผมก็เลยชิวๆผมก็เลยซื้อโทรโข่งเลย
ค่ะ
ซื้อเรือของมาแล้วก็มาเลย
ซื้อโทรโข่งมาเลย
ใช่ใช่สั่งไม่ทัน Shopee อะไรสั่งไม่ทันเพราะ
เปิดประกาศเลย
คนเยอะเนาะ
เปิดประกาศเลยใช่ไหม
ใช่
ก็ยอมรับว่าเป็นเสียงของคนในพื้นที่เห็นแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจคืออยากให้มันคลายล็อกสักทีเนาะจนกระทั่งช่วงเย็นวันเดียวกันในอำเภอเมืองชลบุรีลงพื้นที่ด้วยค่ะประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวย้ำว่าตอนนี้ ยังห้ามใช้พื้นที่ชายหาดบางแสนอยู่นะคะ
ครับ
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
นี้เป็นช่วงวันหยุดด้วยคน มาเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะก็เลยอยากจะขอความร่วมมือของประชาชนที่มาเที่ยวนะครับให้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายคือไม่ให้เข้าในพื้นที่ชายหาดก็จัดเจ้าที่ได้เดินบอกแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนทั่วไปนะครับให้กลับออกไป
ขอความร่วมมือนะครับคุณผู้ชมในแต่ละพื้นที่ตอนนี้เขาก็คงคุมเข้มเกี่ยวกับโควิด -19 กันอยู่นะครับใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งรีบออกไปเที่ยวกันเข้าใจว่ามันเครียดมันกดดันนะครับต้องอยู่แต่บ้านแต่เราอย่าลืมนะครับว่าไอ้เจ้าโควิดมันยังอยู่กับเราอยู่
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองการ์ดห้ามตกเด็ดขาดนะฮะ